เป็นเท้าว่าพูดแจ้งเอออยู่ดีมีแห้งเธอมีฤทธิ์คือดังกาลเกตเธอมีเดชคือดังหนุมานเธอมีปฏิภาณคือดังพระโคตมะเธอมีวรรณะคือดังพระมหากัจจาย มีบริวารห้อมล้อมลายทางนั่งมีสาขา ไปทางใต้ให้ตกน้ำบ่อเกือไปทางเหนือให้ตกน้ำบ่อแก้วก็ว่าแล้วตกกุมันกุมยืนเด้อสายลูกบ่ให้สี่สายผู้พี่บ่ให้หางได้สร้างให้ลูกพุกให้ขึ้น สร้างข้าวให้ให้พอหงหนาสร้างข้าวหน้าให้พอหงก่อนพุทธจอมโพกพากันได้เฮ็ดหน้าสร้างกินผาพากันได้เฮ็ดไหนสุดยอดคนให้พากันได้เด้อสุดยอดไม้ให้พากันพุ่งใบซ่อนพากันวิทย์อ่อนซ่อนพากันนอนอุ่มสุม
มันยืนมันยืนแต่เท่าเอ้ยมันยืนเป็นโฮมโฮมใจอยู่นี่เดี๋ยวบ่ได้ไปใส่เลยเท่าเอ้ย
ตุ้มลูกต้อบ่ให้ตายแขวน ตุ้มลูกแตนบ่ให้ตายห้อยตุ้มลูกน้อยเต็มใจซอยสั่งล่ามเด้อ
เออ
ถ้าเลี้ยงลูกยิ่งเต็มผ้าง่ายเลี้ยงลูกชายเต็มผ้าเขาเป็นลูกกกบ่ให้รอดตาผ้าเป็นลูกลาบ่ให้รอดตาโกยพ่อแม่เลี้ยงไงแล้วสู่ซอยโลยให้เพลงพอเพลงแม่
เป็นโฮมโฮมใจอยู่เลยเท่าเขาบ่ได้จะไปใส่ไหน
เดินมืดบ่ให้ขี่ม้าซ้ำ เดินดำบ่ให้ขี่ม้าพ่ายซอยพอง่ายบ่ให้ขี่ม้าวื่นไหน พ่อแม่ห้องเฮกเอิญนำคนในขานเอิญในขานว่าในซอยเอิญใจซอยหูน้อยให้ยิงตั้ง ยายใจแห้งเลี้ยงสิวจี้ป่าเผาพ่อแม่เฮาบ่เคยเอามือตบต้อยตีต่างคอนย่ามผู้เฒ่าแก่แล้วกินบ่เป็นหาผ้ากันปองเด้อนอนบ่รับผู้มีเพิ่นยังหาผ้ากันนุ่งย่ำหนาวมีเพิ่นได้อยู่สอนถ้าย่ำหอนเฮาได้พัดวีใจดีเป็นเจ้าสังใจกว้างเป็นของเป็นคนไหนให้อยู่ดีมีแห้งง่ายเพ่งต่อบ่ให้หัก
เดี๋ยวมาแล้วหูจักในการ
ง่ายเพ่งรักบ่ให้คนบ่ให้มุ่นมองเศร้าบ่ให้เก้าเสียสีให้เป็นเศรษฐีกระดุมพี่ใหญ่มาแล้วภาษาอังกฤษให้ตั้งใจเขียนภาษาเขมรให้ตั้งใจใส่ภาษาไทยให้ตั้งใจอ่าน
เก่ง
ปากจังเป็นเจ้าความเว้าจะเป็นขุนถ้าเราเว้าเท้าเท้าเท้าก้มหน้ามาหาว่าต่อพญาพญาก้มหน้ามาใส่ว่าต่อไปนั้นกับการบรรลุคนผู้นี้บ่เป็นแขกทางไกล คนผู้นี้บ่เป็นไทยทางอื่นไหนเป็นเคยสุขเจ้าได้เอามาใส่เป็นไผสุขเจ้าได้ว่าไหนนักกระนำมาหาบยากกระนำมาดึงทุกกระนำมามน น้ำส้นคำน้ำมาผ้าป้าเขียนพันสันเตซอยต่างบัดนี้แล้วมามาแล้ว
เราคล่องขนาดเนาะ
สายลูกยาสี่สายผู้เมฆยาหางเด้อเพิ่นว่าไปทางใต้ให้ตรงน้ำบ่อเกิดไปทางเหนือให้ตรงน้ำบ่อแก้ว
ใช่
ไปว่าแล้วตกคุมันคุมยืนเด้อเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งให้บัดนี้ได้
จ้า
ผู้เมนี้ผู้มือบ่ให้ว้าวอ้าปากคอยเจ้าแล้วคอยอ่านคอยสักคำยืนเด้อ
ซื้อแล้วก็กินเหรอ เออ จ้า เด้อ ผู้เอิบ ฟักนั้นแน่ฮะ
เออผู้ให้ผู้ดำ
เออน้องปูปูเนี่ย
เออผู้ให้ผู้ได้
น้องไผ่น้องชายก็ให้ผู้บังแน่ ไม่ได้เห็นเสื้อแห่จะเคยได้นะ
ผู้ให้ผู้ผู้ให้ผู้
เราไม่ได้ไฟ เออ
ทะยานมาทะยานเนาะ
เออ
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเอ้ยแล้วน้องทั้งสองสามสี่พี่และน้องใจใส่ลูกแม่ดีขึ้นมาดีแล้วคนต้องเห็นผู้ห้าฟ้ามองเห็นผู้คนได้ต้มน้ำผ้ากันนุ่มต้มต้มผ้ากันคันสมิงข้ามพร้อมกันแก้คือสมัยคือแก้ลงเออเงินไหลน่องทองไหลเฮาในกระเป๋ายันข้างเงินไหลเจ็ดเป็นร้อยหกเจ้าคู่สุคน
โอ้แนวนั้นแหละเนาะ โอ้อยากได้เดี๋ยว
เงินกับแก้วไหลมาเอาอ่างสังไหลมาไหลเข้าอยู่บ่ถอยส่งกันได้บ่รุ่น
ดูมาแล้ว
อ้าว
อ่าน้องเพอนะน้องเพอนะเฮามา
ผู้โหผู้โหผู้ไห้ อ้าวมา <laughs>
เย็ดเอา อ้าวผู้เอาย่างมันผู้อันนั้นน่ะ
อ้าวผู้อ้าว อ้าวอยู่ดีมีแห้งนุ่นแห้งเสียกาปัญญากล้องพี่น้องหูฟังดีเด้อโอ้ไปสร้างน้องกินเงินกินคำได้ดีเนาะ นี่ครับโอเค เฮ้ยอยู่ดีมีแห้งนุ่นแห้งแต่งกาปัญญาเออกล้องอยู่ในห้องหูฟังดีสีสะเลิศกันเรื่องคำ หันหน้าไปหูเออเออเออน้องเออโบ เอาเอาไปทางคุณ
เอาผู้ไม่เอาแน่ดิไม่ดองแน่ดิเจ็บเป็นโรคกระโดดดิ เป็นน้ำดองนี่ละ
เออ มันจะตีใส่ตัวอายุ
หลาน นี่
นี่ โก โกกินอ่ะ
อะไรบอกว่าจะได้ช่วยเห็นนะ
เออพูดไม่เอา
เอากินน้ำไอ้นี่ผู้นี้ก็ดี เอามาผู้นั้นก็ได้มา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  อยู่น้ำไอ้
กล้า
เอาโก้อันนี้
เออ
เอาไม่โก้เนาะ เลย ลูกโก้อะไรเจ้า
ลุงแน่นะ
ว่า
เออ
โอ้ สิเลย โอ้อันนี้บ่ จังหวะจังหวะเอ้ามันเลยยืดมันจะตีกูเสียสูเด้อ
อาจารย์ค่อย
สีซอยได้ไปหนาเอ้ยน้องเป็นแน่ตึงตึงลมตองบ่ให้ติ่งได้บัดนี้ได้ ซึ่งบ่ให้เออซื้อบ่ให้กระบาลคนพิการบ่ให้อยู่แก่กันพญาลูกบ่ให้ขโมยพญาน้อยบ่ให้คำว่าแผ่นลมเข้าง่ายไก่เข้าเด้อ ยื่นยื่นยื่นเด้อ
ร้อยเจ้าห้าจอดจะห้าไปพอ ห้าไป เออ เอาลืมมาพูด
อ้าวเอาเลยน้องทั้งสองสามที่ ที่เราน้องใส่ใจลงไปเดี๋ยวตีกันเข้า
เอาได้ร้อย
ตีกันเข้าเป็นชีพกำลังใจห่างจากคนเออเพื่ออยู่ดีมีเองมันจะสูง
ตัวล่าง
เออ โอ้มันสั่น ยองก็หน้ามันสิต้นดอกกระบุกไอ้ ไอ้ดีนี้ ที่ทะเลจ้อยกินกอยกว่าทักเสกเนาะ
เอ๊ะ
อืม
มาล่ำแล้วนอนหน้าหายเลย